ยามกลับมาพี่น้อง ยามกลับมาครับผม โอ้โห โอ้ ตัวใหญ่ เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้อง ขออนุญาตเอาขึ้นก่อนนะ เดี๋ยวสมบูรณ์ได้ครับผม เดี๋ยวมันจะหลุดครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคน เอฟซีทุกท่านครับผม วันนี้พาพี่น้องไปปักเบ็ดครับผม น้ำขึ้นครับ น้ำขึ้น แต่ว่าก็จะลงเร็วอยู่พี่น้อง ไปปักเบ็ดเหยื่อไส้เดือนครับผม ไปปักนำไฮ่นาป่าเขาครับ นี่ครับ เบ็ดของเฮา 50 หลังครับผม เหยื่อของเฮาเป็นเหยื่อไส้เดือนครับ ไป เราเว้าระยะห่างดอกพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปปักเบ็ดนำกันครับผม ตอนปักก็จะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อครับ เดี๋ยวไอ้ตอนยามเนี่ยจะถ่ายให้เบิ่งอยู่ครับพี่น้อง ว่าจะหมานหรือบ่หมาน เราไปลุ้นนำเบิ่งนำกันครับผม ใส่เสร็จแล้วพี่น้อง เบ็ดบ่หลายครับ เบ็ด 50 คันครับผม ไฮ่นาป่าเขา แถวใกล้บ้านพี่น้อง หลังบ้านครับ หมู่บ้านอยู่ทางในนี่ครับ โรงเรียนอยู่ทางในนี่แหละ เอาออกมาใส่ท้ายบ้านพี่น้อง หมายใส่ของเฮาครับผม ใส่เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวค่อยมาลุ้นมายามนำกันครับผม มื้อแลง แต่ว่ายามกลับมาพี่น้อง ใส่แล้วก็ยามกลับขึ้นมาครับ โอ้ หล่อนแทบทุกหลังเลย ใส่เหยื่อไส้เดือนพี่น้อง ต้องใส่กะปูครับ บ่กะปูกับปลาน้อยนะ แต่ก็ได้ปลาช่อนมาสองตัวครับ ปลาช่อนตัวส่ำด้ามมีดแหละ กำลังงามๆ พี่น้อง ไป เข้าบ้านก่อนพี่น้อง ไปเอาไฟครับผม กินข้าว กินข้าวแลงแล้วเอาไฟออกมายาม ไปครับ ไป มายามเบ็ดพี่น้อง ยามเบ็ดกัน โอ้ หลังนี้บ่โดนเลยพี่น้อง เก็บไว้คือเก่าครับ อาจจะยามรอบเดียวสองรอบก็บ่ทันรู้เด้อพี่น้อง น้ำมันลงคักโพด นี่หล่อน หล่อนอีกแล้ว เติมเหยื่อพี่น้อง เติมเหยื่อ
หลังนี่มีอาการพี่น้อง โอ้โห โดน โดน โดนพี่น้อง โดน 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 ตัวแรกแหกหมานมาแล้วพี่น้อง ช่อนครับ ปลาช่อน ไซส์สวยๆ ตัวแรกแหกหมาน หมาน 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 เตรียมเหยื่อไว้ ไป หลังใหม่ครับผม โดน โดน พี่น้อง โดน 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 ใส่สวยพี่น้อง โอ้ เกือบหลุด ขออนุญาตเก็บเลยครับผม เกือบหลุดครับ ต่อไปพี่น้อง เอา ปลากระแยงพี่น้อง โอ้โห ปลากระแยง ปลากระแยง หมาน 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 ปลากระแยงครับผม แต้มที่สามมาแล้วพี่น้อง โอ้ แต่หลอนดีขนาด ครับ ขอเก็บเลยครับผม ยามมาฮอดหลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง โอ้ย ปลาสามตัว เงือดไหล เอา บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวเรายามกลับคืนไปบ้าน ยามกลับคืนไปก็จะเข้าบ้านแล้วครับ มื้ออื่นค่อยมาเก็บเบ็ดแต่เช้าครับผม ปลาสามตัว ยามกลับมาพี่น้อง ยามกลับมาครับผม โอ้โห โอ้ ตัวใหญ่ เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้อง ขออนุญาตเอาขึ้นก่อนนะ เดี๋ยวสมบูรณ์ได้ครับผม เดี๋ยวมันจะหลุดครับ โอ้ย พี่น้อง โอ้ ใส่งามเลยพี่น้อง ใส่ประมาณ 6-7 ขีดครับ สวยๆ ครับผม ยามกลับมาผม เอา ขอเก็บก่อนครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง โอ้ย บ่เช้าพี่น้อง ตะเว็นจนขึ้นครับ ตื่นสายพี่น้อง ยามเบ็ดครับ ไปเมื่อคืนกันเดึกครับ ประมาณเที่ยงคืนแล้วครับ โอ้ ตื่นสาย ตื่นสายพี่น้องเอ้ย
อ่ะ ขออนุญาตเก็บเบ็ดเด้อบัดเนี่ย
และหลังใดที่ถืกเดี๋ยวจะถ่ายมึงครับผม ขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับ สายแล้วพี่น้อง หลังต่อไปพี่น้อง
อู้ หลังนี้โดนพี่น้อง นู่นน่ะ โดน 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 โดนครับ ต้องใส่ตายยัง นี่ เดี๋ยว ขอจากเก็บพี่น้อง อึ๊บ โอ้ ตายพี่น้อง นี่ ใส่สวยเลยครับ ตายครับ ถ้าบ่ตายคือจะบ่ได้ดอกนี่พี่น้อง เห็นหลุดหลายหลังอยู่ครับผม นี่ เดี๋ยว ขออนุญาตเก็บครับผม โดนแล้วพี่น้อง หลังนี่โดนแล้ว นั่นน่ะ โดนแล้วครับผม ปลาขาวหน่อย เฮ้ย ปลาขาวไปยัง เดี๋ยวเปียวขึ้นมาเบิ่งพี่น้อง
ไปเข้าบ้านพี่น้อง เก็บเสร็จแล้วครับ มันเบ็ด 50 คัน หลุดหลายพี่น้อง หลังใดก็ได้ หลังบ่ได้ก็หลุด ถึงเบ็ดขาดครับผม ไป เดี๋ยวไปสรุปผลที่บ้านครับ หลังใดถ่าย หลังบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้อง มันฟ้าวครับผม ไป สายแล้วครับผม เดี๋ยวไปสรุปผลที่บ้านครับ